สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Ball JanTaKong นะครับผมกับ Press Conference นะครับผมของ Erik Ten Hag นะฮะก่อนเกมที่ Manchester United นะครับผมจะเจอกับ astonvilla นะครับผมในวันอาทิตย์ที่ 30 เมษายนนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นบทสัมภาษณ์สั้นๆนะครับผมของ Erik Ten Hag นะครับผมที่ให้สัมภาษณ์ผ่านทางเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรนะครับผมก็มีนักข่าวถามถึงนะครับผมกานาโชนะครับผมซึ่งเทนฮากนะครับผมก็ตอบมาว่ากานาโชเนี่ยสามารถกลับมาซ้อมกับทีมได้แล้วเราต้องดูอาการเขาก่อนว่าเขาจะสามารถซ้อมแบบเต็มรูปแบบกับทีมได้เมื่อไหร่นั่นแหละผมจะส่งเขาลงไปในสนามประมาณเที่ยงเที่ยงวันนี้นะครับผมเที่ยงเที่ยงวันเสาร์นะฮะก็มีภาพนะครับผมอเลฮานโดกานาโชนะครับผมสามารถมาซ้อมกับทีมได้แล้วนั่นเองนะครับผมแต่นอกจากมีภาพกานาโชซ้อมกับทีมนะครับผมก็ยังมีภาพเรียกว่าเป็นนักเตะดาวรุ่งของแมนยูอีกหนึ่งคนนะครับผมที่เหมือนว่าอีริกเทนฮากนะครับผมจะดันขึ้นมานะฮะจากแมนยูชุดเล็กนะครับผมซึ่งนักเตะดาวรุ่งคนนี้นะฮะมีชื่อว่าโทบี้ คอลเยอร์นะครับผมอายุ 19 ปีนะฮะก็เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับนะครับผมหรือสามารถเอาลงมาเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กก็ได้นะครับผมซึ่งผมดูในรูปแล้วก็ถือว่าสูงยาวเข่าดีอยู่นะครับผมกับเจ้าหนูคนนี้นะฮะต่อมานะครับผมนักข่าวถามอีริกเทนฮากนะครับว่าคิดยังไงกับซานโชในเกมที่เจอกับสเปอร์เทนฮากเนี่ยผมก็บอกว่าผมคิดว่าเขายิงประตูได้อย่างยอดเยี่ยมเขามีโอกาสและผมคิดว่าเขาเนี่ยน่าจะยิงเพิ่มได้อีกในเกมนั้นแต่ก็น่าเสียดายแต่ก็นะในครึ่งแรกเนี่ยเราทำผลงานกันได้ดีแต่ครึ่งหลังทีมของเราเสียการครองบอลเสียการควบคุมเกมไป และการช่วยป้องกันของทางฝั่งซ้ายของเราเนี่ยยังทำได้ไม่ดีและผมก็หวังว่าพวกเขาจะปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะครับผม อันนี้จริงนะผมลูกที่เสียประตูตีเสมอเนี่ยมาลาเซียนะผมคือผมไม่อยากจะโทษนักเตะเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าจังหวะนั้นนะครับผมมาลาเซียมึงกะจังหวะพลาดอีกแล้วนะครับผมเหมือนเกมเจอกับเซบีย่าอันนี้เซ็งกันจริงๆนะครับผมแต่ว่าเรื่องผ่านไปแล้วช่างแม่งนะครับผมต่อมานะครับผมนักข่าวก็ถามว่าการลุ้น top four กับการที่จะพาทีมคว้าแชมป์ FA ครับเนี่ยอันไหนมันเป็นสิ่งสำคัญกว่ากันนะครับผมซึ่งเทนฮากนะผมว่าตอบได้ดีนะฮะคือไม่เลือกแบบใดแบบหนึ่งนะเทนฮากก็บอกว่าถ้าให้ผมตอบในฐานะสโมสรหรือให้ผมตอบในฐานะทีมของเราที่อยู่ในระดับท็อปเนี่ยผมคิดว่าทีมของเราจะต้องทำการแข่งขันและจะต้องคว้าชัยให้ได้ในทุกๆเกมนั่นคือสิ่งที่ผมและทีมของเรากำลังทำงานกันอย่างหนักอยู่ นั่นมันคือวัฒนธรรมของทีมเรา เราจะต้องทำสิ่งนั้นเพื่อปลูกฝังความคิดการเป็นผู้ชนะให้กับทุกคน ที่ได้เล่นหรือว่าได้ทำงานภายใต้องค์กรของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมก็ปลูกฝังวัฒนธรรมคือแบบอย่ายอมแพ้เนี่ยผมยังไงคุณต้องชนะให้ได้นะครับผมแล้วก็สุดท้ายนะครับผมนักข่าวก็ถามถึงบรูโน่นะครับผมว่าทำไมสุดท้ายเทนฮากถึงส่งเขาลงเป็นตัวจริงทั้งที่ก่อนหน้านั้นไม่ถึง 24 ชั่วโมงนะครับผมบรูโน่นะครับผมเหมือนร่างกายยังจะไม่ฟิตนะครับผมยังไม่ เหมือนจะยังไม่สามารถลงกับแมนยูได้นะครับผมแต่สุดท้ายก็ได้ลงเป็นตัวจริงนะครับผมเทนฮากก็บอกว่าก่อนอื่นเลยผมขอชื่นชมหัวใจและความแข็งแกร่งของบรูโน่เป็นอย่างมากคือเขาไม่อยากจะพลาดการลงเล่นให้กับทีมเราแม้แต่เกมเดียวและเขาก็พยายามทำทุกอย่างที่จะทำให้ร่างกายของเขาฟิตในการที่จะได้กลับมาลงเล่นให้กับทีมผมคิดว่าเขาเป็นตัวอย่างที่ดีนะเมื่อคุณอยากได้บางสิ่งคุณก็จำเป็นจะต้องสละบางอย่างโอ้โหประโยคนี้ผมค่อนข้างชอบนะครับผมคมจริงๆนะครับผมเทนฮากก็บอกต่อว่าดังนั้นนี่แหละมันเป็นการแสดงให้เห็นถึงการเป็นกัปตันทีมที่ยอดเยี่ยมของเขาความเป็นผู้นำนะครับผมสำหรับบรูโน่ เฟอร์นันเดสเขามีความรับผิดชอบต่อทีมเป็นอย่างมากแม้ว่าสุดท้ายเนี่ยเขาจะไม่ฟิตถึงขั้น 100% แต่เขาก็ทำทุกทางเพื่อให้ได้ลงเล่นในเกมนั้นและสุดท้ายผมหวังว่าคนอื่นๆในทีมเนี่ยจะไม่ใช่แค่เรียนรู้จากเขาแต่ผมว่านักเตะเนี่ยจะต้องมองเขาเป็นแรงบันดาลใจในการที่จะทุ่มเทแล้วก็ทำแบบเดียวกับบรูโน่นั่นเองคือเอาจริงเนี่ยตั้งแต่เขาย้ายมาจากสปอร์ติ้งเนี่ยคือถ้าไม่ ป่วยไม่โดนแบนนี่ครับผมบรูโน่นี่แทบจะได้ลงตลอดไม่ได้แทบจะไม่เจ็บเลยนะครับผมถือว่าเป็นคนเหล็กอีกหนึ่งคนนะครับผมสำหรับบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะฮะโอเคนะครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับ Press Conference นะครับผมหรือการแถลงข่าวนะฮะก่อนเกมที่ Manchester United นะครับผมจะเปิดบ้านเจอกับ astonvilla ในวันอาทิตย์ที่ 30 เมษายนนี้เวลา 2 ทุ่มตรงนั่นเองนะครับผมก็ถ้าขาดตกบกพร่องยังไงก็ขออภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้ด้วยละกันนะครับผมแล้วก็ฝากท่านผู้ชมนะครับผมกดไลค์กด Subscribe นะครับผม Channel Ball JanTaKong นะฮะแล้วก็เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม